คือข้าวต้มมัดเนี่ยในช่วงหนึ่งของการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นนะต้องมัดรวมกัน แต่วันนี้ข้าวต้มมัดมันจะบูดแล้วครับรอข้าวต้มมัดมัดอย่างนี้ไม่ไหวครับ ผมมาวันนี้เนี่ยเพื่อเสนอ แกะข้าวต้มมัด ไม่งั้นประชาชนไม่ได้ประโยชน์ฮะ นะใครก็รู้ตัวว่า คือเคมีคุณไม่ตรงกับเขาอะนะคุณควรจะเสียสละไปได้แล้ว นะให้พรรคที่เขามีศักยภาพตั้งได้ตั้งไปครับวันนี้เลยชวน ทุกท่านนะครับแกะข้าวต้มมัดครับประชาชนถึงจะกินได้
พรรคเพื่อไทยวันนี้นายจุติพงษ์พุ่มมูลเลขาธิการชมรมสื่อมวลชนเพื่อประชาธิปไตยพร้อมกับคนเสื้อแดงค่ะมายื่นหนังสือพร้อมอ่านแถลงการสนับสนุนให้เพื่อไทยเร่งจัดตั้งรัฐบาลนี่มาแล้วมาแล้วฉันเลิกประชุมกระทันหัน
ค่ะแต่ฉันมาเลยเออ
พวกนี้มาพวกนี้มา โดยมีนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเป็นตัวแทนรับหนังสือค่ะ
อา
จุติพงษ์พุ่ม
ในช่วงหนึ่งของการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นนะต้องมัดรวมกัน
มูล อ่านแถลงการว่านี่มีข้าวต้มมัดมาด้วยค่ะมีข้าวต้มมัดมาด้วย บอกว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่น่าไว้วางใจ และยังไม่สามารถหาคณะผู้บริหารประเทศได้ สร้างความเสียหายให้ระบอบเศรษฐกิจไม่เป็นผลดีต่อการแก้ปัญหาทุกปัญหาของบ้านเมือง พวกเรานั้นเป็นสื่อเสื้อแดงเห็นว่ารอไม่ได้ประเทศบอบช้ำมา 8-9 ปีจำเป็นต้องมีรัฐบาลที่มีประสบการณ์ขอแนะเพื่อไทยดังนี้ 1. เพื่อไทยมีความชอบธรรม 100% เพื่อไทยมีความชอบธรรม 100% ในการเจรจาการเมืองทุกมิติ
ด้วยสถานการณ์ขณะนี้ไม่น่าไว้วางใจเพราะยังไม่สามารถหาคณะผู้บริหารประเทศ
เพื่อรวมเสียงให้ได้ 375 โดยต้องไม่มีข้อจำกัดหรือถูกกดดันจากพรรคใดพรรคหนึ่ง
ให้เสร็จสิ้น ได้สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ
หรือมวลชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
และไม่เป็นผลดีกับการแก้ไขปัญหา
สายสุดนี่ฉันสายสุดนี่ซีเลยฉันนี่
ของบ้านเมือง
โดยคำนึงถึงประโยชน์ประชาชน
เนื่องจากช่วงสุญญากาศ ในโอกาสนี้ทางคณะผู้ยื่นหนังสือ
มากกว่าพรรคการเมือง 2.
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสื่อมวลชนเพื่อประชาธิปไตยเสื้อแดง
เพื่อไทยต้องรวมเสียงจากพรรคการเมืองอื่น พรรคการเมืองอื่นๆที่ไม่สนับสนุนแก้มาตรา 112
เห็นพ้องต้องกันว่าปัญหาของประชาชนคนไทย รออีกไม่ได้อีกต่อไป
เข้ามารวมกับเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
เพราะประเทศบอบช้ำมาถึง
โดยมีเงื่อนไข
8-9ปี
MOU 8 พรรคนั้นเนี่ยให้สิ้นสุดลง
จำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องมีรัฐบาล ที่มีประสบการณ์
ไม่จำเป็นต้องไปติดข้อจำกัดในการเจรจา
จึงขอเสนอพรรคเพื่อไทยได้ตัดสินใจ
เพื่อยืนยันว่าเพื่อไทยยืนหยัดในการดูแลประชาชน
เพื่อประชาชนที่เลือกตั้งเข้ามา และคนไทยที่รอคอย
และรักษาสถาบันมาโดยตลอด
เพื่อให้ได้รัฐบาล ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาปากท้องเป็นกรณีเร่งด่วน
3. สนับสนุนแคนดิเดตนายกที่มาจากเพื่อไทย
และเยียวยาเศรษฐกิจโดยเร็ว
ยื่นโหวตเลยให้ทันท่วงทีไม่รอช้า
ฉะนั้น จึงขอเสนอแนะพรรคเพื่อไทย
4.
ดังนี้
แก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนเร่งด่วน
1. พรรคเพื่อไทยมีความชอบธรรม
คำนึงถึงคนที่เลือกเพื่อไทย 10ล้านเสียงเป็นที่ตั้ง
100% ในการเจรจาการเมืองในทุกมิติ เพื่อให้เกิดรัฐบาล
มากกว่าเสียงวิจารณ์ของคนที่ไม่เข้าใจระบบพรรคการเมือง
เพื่อให้เกิดการรวมเสียงให้ได้เกิน 876 เสียง
ในช่วงเปลี่ยนผ่าน
โดยไม่มีข้อจำกัด
5.
หรือถูกกดดันจากพรรคใดพรรคหนึ่ง
คณะสื่อเสื้อแดง ยินดีหนุนเพื่อไทยทำเพื่อพี่น้องของประเทศชาติ
หรือพรรคหรือกลุ่มมวลชนใดกลุ่มมวลชนหนึ่งโดยคำนึงถึงประชาชน
อนุสรณ์รับมา อันนี้เขาก็ระดมกันมา
มากกว่าประโยชน์ของพรรคการเมือง
ฉันเลิกไปแล้วนี่ฉันบอกไม่มีความคืบหน้าใดๆ
อืม
ฉันต้องทำข้อเสนออะไรเยอะเลยฉันเลิกประชุมเลยทางนี้ก็มา กล่าวมา คือเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลและไปร่วมกับพรรคคือสลาย88 MOU ซะไปร่วมกับพรรคที่เขาไม่แก้ไทยสร้างไทยเลยบอกว่าฉันไม่แก้อ่ะ
อ่าใช่
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองคุณหญิงไวเว้ย
ฉันก็ยังอยู่ด้วย <chuckles>
อ๋อ
ผู้มาก่อนการด้วยนะเออ
ผู้มาก่อนการ
<chuckles>
อนุสรณ์ก็ตอบมัทุรสวาจาตอบกลับอันนี้ก็เป็นลิเกอีกโรงนึงแหละก็ตอบหลังจากรับหนังสือแล้วเรากำลังอยู่บนเส้นทางเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยสถานการณ์ยากลำบากนี้เราเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเราจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จให้จงได้
อืม
มีรายงานเพิ่มเติมนะคะหลังจากยื่นหนังสือแล้ว จุติพงศ์หัวหน้าแกนนำสื่อคนเสื้อแดงโชว์ข้าวต้มมัด
อืม
ไหนดูซิภาพโชว์ข้าวต้มมัด โชว์ข้าวต้มมัดแล้วก็พูดกับข้าวต้มมัดเนี่ย
คือข้าวต้มมัดเนี่ย
เอาใส่ถุงพลาสติกมาเลยป๊อปแก๊ป
อ๋อมาจาก
คือในช่วงที่จะ
ก๊อปแก๊ปมาเพิ่งซื้อมาข้างหน้าพักนั่นแหละ เอามามัดหนึ่งเอามามัดหนึ่งแล้วถือมาเอาข้าวต้มมัดโชว์ขึ้นมาเราต้องมีกิมมิคพี่อนา
ใช่ครับ ไม่ลงนิดหนึ่งครับตัวนี้
อ๋อนี่ไ
โชว์แล้วข้าวต้ม
คือข้าวต้มมัดใน
ง
มัด
ช่วงหนึ่งของการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นนะต้องมัดรวมกัน
หนึ่งคู่เอาคู่ประกบกันเอาตอกมัดข้าวต้มมัด
แต่วันนี้ข้าวต้มมัดมันจะบูดแล้วครับ
แล้วกล่าวว่าฟังเสียงหน่อย
รอ คือข้าวต้มมัดเนี่ยในช่วงหนึ่งของการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นนะต้องมัดรวมกัน แต่วันนี้ข้าวต้มมัดมันจะบูดแล้วครับ รอข้าวต้มมัดมัดอย่างนี้ไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นผมมาวันนี้เนี่ยเพื่อเสนอ แกะข้าวต้มมัด ไม่งั้นประชาชนไม่ได้ประโยชน์ฮะ นะใครก็รู้ตัวว่า คือเคมีคุณไม่ตรงกับเขาอะนะคุณควรจะเสียสละไปได้แล้วนะให้พรรคที่เขามีศักยภาพตั้งได้ตั้งไปครับวันนี้
แกะ
เลยชวน
แกะเลยแล้วเดี๋ยวยื่นให้พี่นะเดี๋ยวพี่
ทุกท่านนะครับ แกะข้าวต้มมัดครับประชาชนถึงจะกินได้
ครับ
ถ้าขืนมัดกันต่อไปครับไปไม่รอดนะเดี๋ยวท่าน นะพวกเรามีภาพด้วยนะครับ
ดูที่ว่าแกะมาอุ้ย
นะภาพข้าวต้มมัด
เดี๋ยวโทษนะ
คือถ้าไม่แกะขืนมัดก่อนต่อไปครับ MOU ไปไม่รอดครับ MOU เหมือนข้าวต้มมัดครับ ถ้าไม่แกะข้าวต้มมัด MOU ไปไม่รอดครับวันนี้เงื่อนไขมันไปไม่ได้ครับ
นี่ไงเราต้องหาสื่อเสื้อแดงมาเอา
อืม
ข้าวต้มมัดในช่วงหนึ่งของการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นนะต้องมัดรวมกัน
ข้าวต้มมัดมาเป็นกระไดให้เราแกะข้าวต้มมัดออกมา
แต่วันนี้ข้าวต้มมัดมันจะบูดแล้วครับ
และใครจะพูดอะไรกับเราไม่ได้เพราะเราก็จะบอกว่าเนี่ยสื่อเขาให้
รอข้าวต้มมัดมัดอย่างนี้ไม่ไหวครับ
เขามาบอกให้เราทำอย่างนี้เพื่อประเทศชาติและประชาชน
เพราะฉะนั้น ผมมาวันนี้เนี่ยเพื่อเสนอ
เราก็ 10ล้านเสียงหนึ่งนั้น
อืม
แกะข้าวต้มมัด
เธอ 14 ฉันก็10 เธอ
ไม่งั้นประชาชนไม่ได้ประโยชน์
151ฉัน 141
นะใคร
อันนี้ก็มาเสร็จแล้วเดี๋ยวเพื่อไทยก็จะบอกว่าเราจะแกะข้าวต้มมัดแหละเพื่อชาติและประชาชน แล้วก็มีไทยสร้างไทยบอกว่าเราไม่แก้ 112พวกไม่แก้112มีใครบ้างมีไทยสร้างไทยแล้ว 1 2ภูมิใจไทย2
ใช่ ค่ะ
3ประชาธิปัตย์4รวมไทยสร้างชาติ5ชาติไทยพัฒนา6 พลังประชารัฐ7ชาติพัฒนากล้าบอกว่า
ชาติพัฒนากล้า
เอาก้าวไกลแต่ไม่แก้112อันนี้
อ่า
7พรรค เธอดูเอาละกันรวมแล้วเนี่ยได้ครบเลยนะ เธอดูเอาก็แล้วกัน
อืม
และเอาเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยเศรษฐาทวีสินถ้าลดทอนความบ้องซะหน่อยนะพี่ก็เป็นนายกที่สง่างามได้แต่ถ้าพี่ลดทอนความบ้องของพี่เคมีของพี่ไม่ได้นะพี่อยู่เฉยๆดีกว่าก่อนที่จะถูกพี่ชูวิทย์เขาเนี่ยเอาปืนกลยิงใส่พี่กระจุยกระจายไปถึงหุ้นส่วนพี่ได้ไม่คุ้มเสียเอาอุ้งอิงขึ้นมาละกันมิ้นช็อกจะกลับมา
ชีวิต
อันนี้นะคะอันนี้เขาก็เอากระไดมาให้
อืม ข้าวต้มมัดแกะแล้วนะ
แกะ
<laughs> แกะละกินได้ละ
กำลังเริ่มแกะแล้วเว้ยฮะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store